เอาละครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าถึงเวลาที่สาวไทยของเรานะครับและแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยต้องรวมพลังกันแล้วนะพลิกวิกฤตหาลิขิตสวรรค์กันเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เราเนี่ยเสี่ยงที่จะตกชั้น VNL นะครับค่อนข้างที่จะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะอยู่ที่เกาหลีใต้ด้วยนะครับส่วนเซอร์เบียเนี่ยแอดไม่หวังเลยนะครับเพราะว่าเซอร์เบียจัดเต็มนะครับส่งบอสโควิดกลับมาแล้วนะเป็นงานหนักแน่นอนนะครับสำหรับตารางแข่งของแต่ละทีมเดี๋ยวแอดให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับจะได้คำนวณกันแบบคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีโอกาสไหมที่เราจะได้ไปต่อนะก็ถือว่าเป็นงานหนักจริงๆทุกคนนะครับมาดูตารางการแข่งขันของทีมชาติไทยกันก่อนวันนี้ทีมชาติไทยนะครับในวันที่สิบกรกฎาคมเนี่ย ตอน เจ็ดโมงสามสิบนาที เจ็ดโมงเช้าทุกคนนะครับเป็นนัดที่หลายคนน่าจะได้ดูนะเพราะว่าเราหยุดกันสี่วันนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะดังนั้นมีโอกาสได้ดูแบบทุกนัดแน่นอนแต่แอดคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะดูนัดที่พบกับโดมินิกันแล้วก็แคนาดามากกว่านะครับเพราะว่าสองนัดนี้เนี่ยแอดบอกเลยว่ามีโอกาสที่เราจะต้องเก็บชัยให้ได้ไม่ใช่มีโอกาสสิต้องบอกว่าต้องเอาชนะให้ได้ไม่งั้นเนี่ยงานเข้าจริงๆนะครับเพราะว่าการที่เกาหลีใต้เนี่ย ต้องบอกว่าเกาหลีเนี่ยเจองานหนักน้อยกว่าเรานะมีโอกาสที่เกาหลีเนี่ยจะเก็บชัยชนะได้ถึงสองนัดในวีคสุดท้ายนี้นะครับสัปดาห์ที่สามบอกเลยว่าเป็นงานหนักจริงๆโดยเราเนี่ยเปิดหัวมาเนี่ยต้องเจอกับเจ้าบ้านอย่างสหรัฐอเมริกานะครับนัดนี้แอดคิดว่านะถ้าดีที่สุดก็คือ สามสอง นะครับแต่ถ้าชนะได้เนี่ยก็จะดีมากๆแต่โอกาสชนะแอดพูดณเวลานี้นะ ไม่ได้ดูถูกทีมชาติไทยนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าโอกาสที่เราจะชนะน้อยมากนะครับน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะแพ้นะทุกคนเพราะว่าต้องพูดตรงๆว่าทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์นะครับมีตัวเจ็บหลายคนนะแล้วก็ที่เอาไปเนี่ย อยู่ที่น้องๆเลยหัวใจล้วนๆนะครับหลายคนก็เป็นเด็กใหม่ด้วยโดยเฉพาะน้องเฟิร์นกับน้องยูฟ่านะแล้วก็ศศิภาพรเนี่ยฟอร์มกำลังกลับมาแล้วก็ตัวของน้องบีมพิชยาแล้วก็โมเมเนี่ยกำลังมาดี top form ดีอยู่ที่โค้ชจริงๆนะบางครั้งแอดก็อยากจะให้โค้ชลองส่งโมเมเนี่ยเล่นหัวเสานะครับลงคู่กับบีมไปเลยนะเพราะว่าโมเมเนี่ยได้ทักษะการตีหัวเสามาจากการเล่นในลีกโรมาเนียแล้วก็ลีกเกาหลีใต้นะเราก็เห็นนะครับว่าโมเมทำได้นะตีหนักตีเน้นเนี่ย ทำได้นะครับแก้เกมแก้จังหวะได้ดีก็ต้องดูต่อไปว่าโมเมจะได้ลงหรือเปล่านะครับในหน้าที่เจอกับสหรัฐอเมริกาแต่ถ้าจริงๆเนี่ยแอดอยากให้เก็บไปลุยกับเยอรมันโดมินิกันแล้วก็แคนาดามากกว่านะครับเพราะว่าสามนัดสุดท้ายเนี่ยได้ลุ้นมากกว่านะแอดคิดว่ามีโอกาสนะครับ นัดที่สองเราจะเจอกับเยอรมันในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ เวลาตีสี่ทุกคน แล้วก็ต่อเนื่องเลยนะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมเนี่ยจะพบกับโดมินิกันในเวลาตีสี่นะครับ จะเห็นว่า สาม วันมาแข่งติดกันทุกคน ถ้าเป็นแอดแอดเคยบอกหลายครั้งนะครับ นัดเจอสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตัวผู้เล่นเราเก็บไว้เลยนะ เป็นแอดเนี่ยเก็บเลย เจอเยอรมันดีกว่า หรือไป fight กับโดมินิกัน หรือไปว่ากับแคนาดานะครับ ดูผลคู่ของเกาหลีใต้ไปด้วย นัดสุดท้ายเราจะเจอกับแคนาดาในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ เวลาตีสามนะ ก็ถือว่าสามนัดสุดท้ายนะครับ แข่งกันแบบช่วงเวลาที่แบบกำลังตื่นนอนเลย บางคนก็งัวเงียเลยนะครับ ตีสี่ถึงตีสามเนี่ย เป็นเวลาที่ตื่นมาดูกันได้นะทุกคน เพราะว่าก็ใกล้เวลาตื่นของเราพอดีนะครับ แต่เจ็ดโมงครึ่งนะครับ นัดแรกเจอสหรัฐอเมริกาเนี่ย อันนี้สบายๆเลยนะครับ วันหยุดวันแรกด้วยนะ ต้องบอกว่าส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับ เจอสหรัฐอเมริกาแอดคิดว่างานหนักแน่นอนนะครับ เขาน่าจะจัดเต็มกับเรานะ อเมริกาเจอทีมชาติไทยไม่เคยส่งสำรองนะครับ ส่งแต่ตัวหลักตัวจริงตลอด ดังนั้นแอดคิดว่านั่นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เบาๆหน่อยนะครับ save น้องๆดีกว่า เอาไปลุยกับเยอรมัน โดมินิกัน แล้วก็แคนาดา สามทีมเนี่ย แอดคิดว่าเรามีโอกาสที่จะเอาชนะได้นะครับ โดยเฉพาะโดมินิกันที่ช่วงนี้ฟอร์มหลุดไปค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในการที่เราจะเอาชนะเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันมีมากกว่า ได้ลุ้นมากกว่านะครับ โดมินิกันกับแคนาดา แต่ถ้าเราไปมองทางฝั่งของเกาหลีใต้ อ่ะ แอดเปิดให้ดูไปด้วยนะครับว่าตารางแข่งของเกาหลีใต้แล้วก็เซอร์เบียนะครับ เจอทีมไม่หนักนะ เนี่ย อย่างเกาหลีใต้นัดแรกเนี่ยเขาเจอโปแลนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักสำหรับเขานะครับ เขาไม่หวังแน่นี้อยู่แล้ว แอดดูเกาหลีใต้หลายครั้งแล้วนะครับ ว่าถ้านัดไหนเขาไม่ไหวเนี่ย เขาจะเอาสำรองลงเยอะหน่อยนะครับ เก็บตัวจริงเนี่ยไว้ลุยกับทีมที่มีโอกาสเอาชนะได้นะครับ แล้วนัดต่อมาของเกาหลีใต้จะเจอกับญี่ปุ่นนะครับ นัดเจอโปแลนด์ญี่ปุ่น แอดคิดว่าเขาเก็บตัวจริงแน่นอนทุกคน เพื่อที่จะไป fight กับบัลแกเรียนะทุกคนนี่ เกาหลีใต้บัลแกเรียนะครับ เนี่ยถ้าเกาหลีใต้เอาชนะบัลแกเรียได้แล้วเรายังไม่ชนะใครเลย โอ้โห โอกาสที่เราจะตก วี เอ็น แอล สูงทันทีนะครับ เพราะมันเป็นงานยากทันทีทุกคน แล้วนัดสุดท้ายของเกาหลีใต้เจอฝรั่งเศสครับ ซึ่งฝรั่งเศสกับเกาหลีใต้เนี่ยแอดบอกเลยว่า มีโอกาสที่เกาหลีใต้จะเอาชนะได้นะ ฟอร์มเกาหลีใต้เนี่ย ใน week ที่สองถือว่ามาดีนะครับ เล่นดีมากๆด้วย โอกาสที่เกาหลีใต้จะเอาชนะฝรั่งเศสมีสูงมากนะครับ ก็ อยู่ที่ลูกกลมๆเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเรามอง มองสถิติมองทุกอย่างเนี่ยโอกาสที่เกาหลีใต้จะรอดตกชั้นมีสูงนะครับมีสูงมากถ้าเรายังไม่เอาชนะทีมไหนเลยนะถ้าเกาหลีใต้ชนะฝรั่งเศสหรือว่าชนะบัลแกเรียสักทีมหนึ่งเขาก็จะรอดทันทีนะครับถ้าทีมชาติไทยยังไม่ชนะใครเลยแต่ข้อดีก็คือเราจะเจอแคนาดาหลังจากที่เรารู้ผลคู่เกาหลีใต้นะครับนัดสุดท้ายนี่เลยแข่งก่อนเรานะเกาหลีใต้กับฝรั่งเศส ถ้าเกาหลีใต้เอาชนะฝรั่งเศสได้ เป็นไฟบังคับทันทีนะครับที่เราต้องเอาชนะแคนาดาให้ได้แล้วก็ถ้าเราอยากจะเก็บแต้มนะครับนัดที่เจอกับสหรัฐอเมริกาหรือเยอรมันเนี่ยแอดบอกเลยว่าถ้ายื้อได้นะ สามสอง ก็โอเคแต่ว่ามันจะเป็นงานหนักสำหรับน้องๆหรือเปล่านะครับอันนี้คุณผู้ชมก็ลองเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะแต่สำหรับแอดเนี่ยแอดคิดว่าน่าจะเก็บนะครับตัวที่เราจะเน้นหนักๆเนี่ยเอาไปลุยกับโดมินิกันแล้วก็แคนาดามากกว่านะครับแล้วก็เยอรมันก็น่าลุ้นเหมือนกันแต่การเจอสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องดูว่าเขาจัดตัวเต็มหรือเปล่าแต่ถ้าเขาไม่เต็มเราก็มีโอกาสขอสักสองเซตก็ยังดีเอามาสักหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็ทีมของเซอร์เบียอ่ะเจอใครนะครับเซอร์เบียเจอเช็กแล้วได้บอสโควิดกลับมาแอดบอกเลยมีโอกาสนะครับที่เซอร์เบียจะชนะนัดนี้แน่นอนนะครับ บอสคือโหดจริงนะถ้าเอาลงเต็มๆอ่ะปิดยากนะครับแต่ว่าเจออิตาลีอ่ะนัดนี้อาจจะสูสีกันหน่อยอันนี้แอดไม่ฟันธงแล้วกันนะครับเพราะว่าสูสีมากระหว่างบอสกับอีกัวนูนะครับก็ต้องดูว่าสองคนนี้จะได้ลงหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นอิตาลีเนี่ยน่าจะเก็บแล้วล่ะเพราะว่าเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับไปลุ้นรอบน็อกเอาท์ดีกว่าแล้วก็นี่เลยเซอร์เบียเจอเบลเยียมนะครับแอดคิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะพลาดสำหรับเซอร์เบียนะและปิดท้ายเนี่ยเจอกับ ตุรกีนะครับสำหรับเซอร์เบียนะแต่ดูไปดูมาเนี่ยยากเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าตุรกีนะครับก็ถือว่า ไม่ยอมไม่ง่ายเหมือนกันนะเออแต่ก็ต้องลุ้นตามลุ้นตามเชียร์ดีกว่านะครับทีนี้เรากลับมาที่ทีมชาติไทยทุกคนนะ สี่นัดนี้นะครับทุกคนมองเหมือนแอดหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้นะครับ นัดเจอสหรัฐถ้าไม่ไหว drop น้องๆเลยนะครับก็เอาน้องๆที่ไม่ค่อยได้ลงลงไปเลยนะแล้วเก็บตัวที่เราจะเอาไปลุ้นกับโดมินิกันแคนาดานะครับเก็บไว้เลย เอาไปลุยดีกว่านัดเจอเยอรมันถ้าสู้ได้นะครับสู้ได้จัดเต็มไปเลยนะครับก็มีโอกาสอย่างน้อยๆแบ่งจากเยอรมันมาสักหนึ่งคะแนนเราก็มีโอกาสที่จะอยู่รอดใน วี เอ็น แอล เหมือนกันนะแต่ถ้าเราไม่ชนะใครเลยนะครับ แล้วเราเนี่ยแพ้ สามศูนย์ สามหนึ่ง หมดเลย มีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะตก วี เอ็น แอล ทันทีนะครับต้องอย่าลืมว่าเกาหลีใต้จะเจอบัลแกเรียกับฝรั่งเศสนะ เกาหลีใต้เนี่ยเจอบัลแกเรียเนี่ยยังสูสีนะเอสเห็นเจอกันบ่อยๆเนี่ยคือแต้มใกล้เคียงกันมากนะครับแต่เจอฝรั่งเศสเนี่ยมีโอกาสออกได้ ทั้งสองหน้านะครับใครจะชนะก็ได้เพราะว่า การที่เจอฝรั่งเศสชั่วโมงนี้เนี่ยถือว่าเขามาดีนะแต่ก็ drop ลงไปนะครับจากที่เปิดตัวมาแบบอลังการนะครับตอนนี้ก็เบาไปบ้างแล้วสำหรับทีมของฝรั่งเศสนะครับเราไม่ต้องไปลุ้นเซอร์เบียเราลุ้นแค่ไทยกับเกาหลีใต้นี่แหละตีกันแย่งกันใครจะอยู่ใครจะไปนะครับแล้วข้อเสียก็คือปีนี้ ประเทศไทยกับเกาหลีใต้ไม่เจอกันเลยแม้แต่นัดเดียวทุกคนโอ้โหถ้าเจอกันในสนามที่สามนะครับสัปดาห์ที่สามเนี่ยแอดบอกเลยเป็นนัดที่ต้องบอกว่าหยุดเอเชียแน่นอนนะครับเพราะว่าลุ้นอะลุ้นทั้งสองประเทศว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับคือไม่ต้องยืมจมูกใครหายใจเพราะว่าเจอกันเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่เจอกันนะครับดังนั้นเราต้องสู้ด้วยตัวเองจริงๆนะครับคือเอาชนะให้ได้ก่อนนะแล้วค่อยไปลุ้นเกาหลีใต้ไม่ให้ชนะใครเลยนะครับก็เหมือนกับยืมจมูกนิดนึงนะครับให้ทีมอื่นๆเนี่ยเอาชนะเกาหลีใต้ให้ได้ทั้งหมดเลยถ้าเกาหลีใต้แพ้หมดแล้วเราสามารถเก็บชัยชนะได้หนึ่งนัดเราก็รอดทันทีนะครับมีโอกาสที่จะแซงแคนาดาขึ้นไปเลยนะอ่าก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับสำหรับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ VNL ปีนี้สนุกสุดมันแน่นอนทุกคนคุณผู้ชมคนไหนชอบคลิปนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหมีstyle กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไงเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลุงหมีstyle ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ